สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังพี่ดาว อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้คุณนายดุจดาว ก็นอนนอกบ้านเหมือนเดิมนะครับแม่ๆแต่วันนี้จะได้นอนกับเพื่อนๆนะครับผมจะไปนอนหลักกับ เจ๊หมื่นแล้วก็ บัวตองแล้วก็ โบวี่แม็กกี้นะครับผม เดี๋ยวเป็นไงนะครับแม่ๆจะพาคุณนายดุจดาวเดินไปทักทายเพื่อนๆนะครับ ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับแม่ๆ ในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับแม่ๆไปพี่ดาวมาพี่เร็วพี่เร็ว เอ๊ะ ดูนะครับผม ว่าเวลาเจอเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะครับผม วันนี้นอนกับเพื่อนๆนะครับผมโอ้โห ไปเร็วพี่ดาว นี่ดูนะครับมีอ้อยติดมือไปด้วย แต่คงจะไม่แบ่งเพื่อนนะครับแม่ๆแต่คงจะไม่แบ่งเพื่อนแน่นอนนะครับผม ผมว่ากว่าจะถึงเพื่อนๆนะครับผม มีรีบกินรีบหมดแน่นอนนะครับผม คุณนายดุจดาวสายกินนะครับแม่ๆ เดินแต่ละทีบั้นท้ายกระพือนะครับผม โอ้โหพี่ดาว ดูด้านหลังนะครับแม่ๆบรรยากาศยามเย็นนะครับผมอากาศสดชื่นมากๆเลยนะครับผม ในช่วงเย็นนะครับผม คอยดูนะครับผมว่าเวลา เจอเพื่อนๆนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม โบวี่นี่อยู่ ก่อนเลยนะครับผม โบวี่แม็กกี้นะครับผม แล้วก็คำหมื่นนะครับผม ก็บัวตองนะครับผม พี่ดาวมานี่เร็วมานี่เร็วพี่ มีเดินช้านะครับมีเดินช้าด้วยนะครับ เป็นไงพี่ดาว เจอเพื่อนๆนี่จะแบ่งให้เพื่อนๆไหมเนี่ยอ้อยเนี่ย ผมว่าไม่แบ่งแน่นอนนะครับผมดูครับดูครับ ใกล้จะถึงเพื่อนนี้รู้สึกว่า รีบกินมากนะครับผมดูไม่เดินไปด้วยนะครับผมไม่เดินไปด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ยืนรอนะครับผมโอ้ โบวี่นะครับผมไปพี่ดาวมา มีลีลานะครับมีลีลา โอ้โห รู้ว่าใกล้จะถึงเพื่อนๆนะครับผมมีลีลานะครับมีลีลา รู้ว่าตัวเองมีของอร่อยอร่อยนี่ไม่ไปอยากแบ่งเพื่อนเลยนะครับผม ไปเร็วพี่ดาว มี ลีลานะครับคือแบบว่า กินของตัวเองให้หมดก่อนนะครับผม แบบว่าจะกินของตัวเองให้หมดก่อนนะครับค่อยจะเดินไปหาเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่มีรีบเขียวด้วยนะครับผม นี่เหลือลำเดียว โอ้ยพี่ดาว เป็นไงครับ ยังไม่มีเสียงนะครับยังไม่มีเสียง เนี่ยมีเดินไปข้างๆด้วยนะครับผม เนี่ย มีเดินไปข้างๆด้วยนะครับโอ้โหมีซ่อนอ้อยนะครับห่วงมากนะครับไม่เข้าไปหาด้วยนะ ไม่เข้าไปหาเลยนะครับผม ปกตินี่เดินมาเดี๋ยวจะมาทักทายก่อนเลยนะครับผม เนี่ยโบวี่ ส่วนคุณนายดุจดาวนี่ก็ยืนกินอ้อยให้หมดก่อนนะครับผมค่อยจะคุยกับเพื่อนนะครับไม่เดินเข้าไปหานะครับ ไม่เดินเข้าไปหาเนี่ย มีของกินอร่อยอร่อย ไม่สนใจเพื่อนนะครับไม่สนใจเพื่อนเลยพี่ดาว ดูว่าได้อ้อยนะครับ คือแบบว่าจะกินอ้อยให้หมดก่อนนะครับ ถึงจะคุยได้นะครับผม เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวกลัวเพื่อนแย่งนะครับผมไม่สนใจ โบวี่ก็ยืนมองนะครับผมโบวี่ก็ยืนมอง ส่วนคุณนายนี่ก็ กินอ้อยให้หมดก่อนแล้วค่อยคุย อะไรประมาณนี้นะครับผม โอ้แบ่งเพื่อนบ้างพี่ดาวเอ้ย แบ่งเพื่อนบ้างสิ ให้มาทักทายกับเพื่อนๆนะครับไม่ไปดู รู้ว่าอ้อยหมดแล้วนะครับอ้อยใกล้จะหมดแล้วค่อยๆเดินไปหาเพื่อนนะครับผม เนี่ยฉลาดมากนะครับ คุณนายดุจดาว ฉลาดมาก ให้กินเสร็จก่อนนะครับถึงจะเข้าไปคุยกับเพื่อนๆนะครับผม อะไรจะ ฉลาดขนาดนั้นนะครับผม เนี่ยกินให้หมดก่อนถึงจะคุยได้ เป็นไงพี่ดาว เป็นไง โอ้ นี่ ของกินหมดแล้วจะเข้าไปคุยกับเพื่อนแล้วนะครับคราวนี้ ดูนะครับ เนี่ยของกินหมดแล้ว คุยได้กับเพื่อนๆ โอ้ฉลาดมากนะครับผม ฉลาดมากนะครับ ของกินตัวเองหมดก่อนค่อยจะเข้าหาเพื่อนนะครับผม เรื่องกินไว้ใจได้นะครับผม ไปเอา จะไปหาแม็กกี้ หรือคำหมื่น คำหมื่นก็อยู่นู่นนะครับผม ไปพี่ดาว โอ้แม็กกี้ วันนี้เร็ว โอ้ ทักทายกับโบวี่กับแม็กกี้แล้วนะครับผม ดูรีบมากนะครับ รีบวิ่งไปหาเจ๊หมื่นนะครับผม รีบมากนะครับผม เจ๊หมื่นยืนงงนะครับ นี่เจ๊หมื่นหันหน้ามาแล้วนะครับผม โอ้ ไม่ใช่รีบมาอะไรนะครับผม คือแบบจะรีบมากินอาหารหรือเปล่านี่พี่ดาว เจ๊หมื่นเขามีอาหารนะครับผม โอ้ เอาขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยคำหมื่น ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ เจ๊หมื่นฉี่ราดเลยนะครับผม <laughs> ขอเสียงหน่อยพี่ดาว เสียงหน่อยเร็ว วันนี้มานอนนอกบ้านนะครับผม พี่ดาวก็จะมานอนหลักใกล้ๆกับคำหมื่นนะครับผม บรรยากาศในช่วงเย็นนะครับผม ก่อนที่จะไปอาบน้ำนะครับผม คุณนายสายเสมอยังไม่ได้อาบน้ำนะครับผม ว่าคนโจ้เพิ่งไปตัดหญ้ามาให้เสร็จนะครับผม ตัดอ้อยแล้วก็กลับมาตัดหญ้าให้อีกนะครับผม จัดหนักจัดเต็มให้ตลอดนะครับ คุณนายดุจดาว วันนี้สาวๆนอนนอกบ้านนะครับผม โอ้นิ่งมากนะครับผม ถ้าเป็นในช่วงเช้านะครับผม เจอกันนี่มีบันเทิงนะครับผม ตอนลงน้ำนะครับ เสียงร้องเจียวจ้าวเจียวจ้าวแน่นอนนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับผม ก็จะนิ่งๆแล้วก็เงียบๆนะครับผม เสียงไม่ค่อยมีนะครับผม สาวๆ โอ้น้องบัวตองนะครับผม บัวตองก็ออกมารับลมชมวิวนะครับผมด้านนอกนะครับผม คือวันนี้อากาศคือแบบสดชื่นมากๆเลยนะครับผม ไม่มีฝนนะครับผม เพราะว่าฝนนี่ห่างหายไปหลายวันแล้วนะครับผม บรรยากาศก็จะดีมากๆเลยนะครับผม ถ้าไม่มีฝนนะครับผม ก็จะพาน้องๆช้างนะครับผม พา ออกมานอนข้างนอกนะครับผม เพื่อแบบว่าให้ได้ เปลี่ยนหลักบ้างนะครับผมผ่อนคลายอะไรไปประมาณนี้นะครับผม โอ้วันนี้คุณนายแบบ ไม่มีเสียงเลยนะครับแม่ๆโอ้เสียงแบบ คงใส่จะหิวอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่มีเสียงเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคนโจจะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ ก่อนอื่นก็ฝากแม่ๆกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับช่องพังพี่ดาวด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ